Quizclick น้องๆ คนไหนเลือกน้ำส้มสายชูบ้างคะ ลองมาดูกันดีกว่า ว่าจะทำให้น้ำกะหล่ำปลีสีม่วง เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ชมพู
ว่าไม่ใช่น้ำส้มสายชูนะคะ เอะแล้วจะเป็นอะไรนะ คิดใหม่แล้วคลิกเลยค่ะ อะไรดีนะ คิดออกหรือยัง คิดแล้วคลิกเลยนะคะ